ห้าได้แต่ว่ายังมีเดเมอยู่มีซีจี
สี่ทีมมีโอกาสแชมป์สำหรับ CGGG ครับคนเหลือครบแล้ววองก้าโดนน็อกจากเดอะลาวาบักบริการเติมเพชรในเกม
จี จีอยู่ครับ ไมเซ็ตก็ยังอยู่หรือเปล่า
Free Fire ถูกประหยัดปลอดภัย มีบริการเติมเกมอื่นและบัตรเติมเกมต่างๆ ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ เอามาถึงโดดแล้วอ่ะวันเนี้ยไวมากวันนี้ไวมาก
ฝากทุกคนเกมด้วยเจิมอะไรไปนี่เมื่อวานผมทำฟอร์มจัดๆเลยนะทำไมเติมแล้วถูกโอ้โห
นะฮะคุณผู้ชมครับผมนะยินดีต้อนรับเข้าสู่วันสุดท้ายของสัปดาห์ที่
อย่าให้พูดตรงนี้
สามก็คือวันที่สิบสองนะครับ
เติมแล้วถูกหรือเติมแล้วผิดเอางี้ดีกว่า
ครับผมยังไม่เคยถูกตรงนี้เฉียดไปนี่ขนาด
วันนี้ CGGG ขึ้นอันดับห้าการันตีอันดับห้าแน่นอนครับผมนะ
ซีจีเหลือสี่คนนะ ฝั่งตรงข้ามเหลือคนเดียวนะ
นะฮะยังไงสวัสดีทุกคนครับผมเห็นบอกว่าตอน
เคจีแพ้ไม่ได้
เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
นี้ทีมมีปัญหานะเดี๋ยวต้องรอดูว่า
นั่นน่ะสิ
โอ้อะไรอะไรมันจะดวงใจร้าย
เดดบูได้ลงไหม
ครับผม
ขนาดนั้น
โอ้โหวันนี้ชัดครับวันนี้เป็นวองก้าฮะ
เดี๋ยวรอทีมงานถามพี่เมฆให้แป๊บนึงวันนี้ มีคนขอมาเยอะว่า
มาหรือยังเหรอพี่เมฆอ่ะมาหรือยัง
อ๋อโอ้โหแล้วเป็นมูมูด้วยเป็นโอยไม่ใช่เป็น
มาแล้วเข้าก่อนเราอีก
เอาเหรอ
โมโม่โมโม่อะไรล่ะ
เฮ้ยไม่น่าเชื่อไม่ได้ขึ้นไปทักไป
ครับผม
เอาว่ะเดี๋ยวต้องดูว่าใครเดิน
ทายเขา
อ่าวันนี้มีคนขอมาเยอะว่าพี่อย่าเจิมจีนะครับ
เกมเป็นพี่ดีมอยู่หรือเปล่าครับวันนี้เดดบูไม่ได้ลงนะ
ได้งั้นจัดไป
ต้องดูว่า CGGG ไม่มีเดด
ซีจี ดี จี
คุณน่ะเหรอ
บูเนี่ย
มาเออหรือว่า
นะผมนะเพราะ
อ่า
คุณจะเจิมถ้าคุณจะเจิมผมจะได้หลีกให้
ส่วนตัวพี่แทนค่อนข้างชอบนะแต่เราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของทีมครับผมนะเพราะ
ผมไปไมเซ็ตมีคนบอกว่าพี่ช่วยเจิมไมเซ็ตให้หน่อย
โอเคได้
ว่าเขาก็น่าจะคิดดีแล้วล่ะ
ผมไปไมเซ็ตเลย
ผมซีจีจีจีเลย
ก่อนที่จะจะเปลี่ยน line up อะไรเงี้ย
ผมไม่ชอบเลยคนมาขอร้องขอร้องเนี่ยผมไม่ทำ
นะครับผมนะ
ครับผม
ก็ตามนั้นครับคุณผู้ชมครับผมนะ
เออ
เขาขอร้องผมด้วยประเด็น
ตัดสินใจเราตัดสินใจเราก็ต้องเคารพครับผมนะนักแข่งเนาะคุณผู้ชมครับ
เออแต่ผมเจอไม่เลยผมไม่สนใจหรอก
เดี๋ยวรู้เลย
เราก็มีหน้าที่เชียร์ก็เชียร์ต่อไป
เมื่อวานเนี่ย
ทำไม
ได้คุณซีน่ามาแม่นๆทายถูกไปสองใช่ไหม
นะครับผมนะแต่ส่วนตัวพี่ซันบอกเลยว่าพี่ซันชอบมากเพราะว่าเดดบูเป็น
เอ้ยซีน่าไทยถูกด้วยเหรอ
เดี๋ยวรู้จักคู่หูสอง
คนที่ทำ kill ให้เราได้
เออ
บอตอตรงนี้เลย
เยอะมาก
ไอ้นั่นมันเวไทยถูกอยู่แล้วเราอะเวเวแช่งพูด
นะครับผมนะเยอะมากๆเลยนะครับ
ครับผมเอ้ยไม่แช่ง
ตรงๆอ๋อเวแบบเวเวเวคำสาปเวคำสาป
ขอบคุณสิบดวงขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณห้าสิบ
ไม่เคยแช่งไม่เคยแช่ง
ก็แช่งตรงนี้
ดวงครับผมขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวโดนถล่มเพจอีกตรงนี้
ขอบคุณครับผม
เวคำสาปเวคำสาป
ครับผมอย่าลืมไป Happy Birthday ของไบโตะที่เพจด้วยนะ
ขอบคุณมากครับสำหรับดาวนะขอบคุณมากครับตอนนี้ปักหมุดเราอยู่ที่สองร้อยนะ
มาได้แหละเออถ้ามาก็ขอบใจ
ครับผม
อ่ะ
มีใครอยากปักหมุดไหมฮะ
ดูไม่ค่อยต้อนรับเท่าไหร่
ต้องมากกว่าสองร้อยนะฮะ
ถ้าคุณไปเพจคุณไบโตะเพจบักด้ายังว่างนะครับ
พี่เดช stream เดชบูไม่ลงใช่ครับเดชบูไม่ลง
ครับผม ก็เข้ามาก็ขอบใจแหละเออแค่นั้นแหละแต่จริงๆผมเป็นคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องวันเกิดวันเกิดเท่าไหร่อย่างนี้จริงๆผมก็ไม่ได้บอกใครอะไรขนาดนั้นหมายถึงแบบคนรอบ
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โอ้โห
ตัว
สู้ๆสู้ๆครับ
ไม่ไอบอกมันเป็นมุกแบบบอกในการแข่งขันอะไรเงี้ยมันเป็นมุกแต่ปกติแบบไม่ได้บอกใครแล้วนี่หลายคนมาถามว่าวันนี้วันเกิดคุณเหรอวันเกิดคุณเหรอผมก็แบบเออเออ
ครับผม เดดบูตัวตึงเลยครับผมพี่ตันก็ค่อนข้างชอบนะ
Happy Birthday ขอบใจอะไร ครับผมพ่อคุณแม่โทรมาบอกเออขอบใจผมวาง
เพราะว่าแบบได้ kill เยอะมากอะกับเดดบูเราได้
ดูคนไม่ค่อยต้อนรับนะเรา
kill เยอะมาก
ไม่น่าโตมาจนถึงตอนนี้ได้
ทั้งการ steal kill ทั้งการแบบแยกเล่นเนี่ยเดดบูค่อนข้างที่จะโดดเด่น
เป็นคนแบบเย็นชาคนเย็นชา ใครมาก็ขอบคุณมากเนี่ยถ้าเกิดเป็นท่านผู้ชม
สำหรับ line up ใน CGGG นะก็แอบเสียดายนิดนึง
Free Fire เนี่ยผมรักทุกคนอยู่แล้ว
ครับผมผู้หญิง
แต่ไม่เป็นไรครับอย่างที่บอกไม่เป็นไรครับผมนะเราต้องเคารพการ
ผู้ชายผู้หญิงเท่ากันไม่ว่าจะเพศไหน
เออ
จริงๆรักเท่ากันหมดเพราะว่าคนเราเท่าเทียมกันนะครับ
ตัดสินใจ นะครับผม
ครับผมชนะสิชนะสิอย่างอย่างนะ
อืม เองกับข้านี่ต่างแค่เสื้อผ้า
ครับผม
นอกนั้นเท่าเทียมกันหมด
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวต้องรอดูฮะว่าฟอร์มจะเป็นยังไงครับผมนะตามชื่อ stream นะฟอร์มจะเป็นยังไงนอกวันนี้
ตรงนี้นะ พรุ่งนี้ดูหนังเรื่องเรา เฮ้ยลงหนังไทยหนังจีนนี่เอาหมด
บางทีนอนไม่หลับ
ใครอยากโหวตครับผมนะเดี๋ยวจบนี้เดี๋ยวให้โหวตนะครับ
ก็มีบางเวลาบ้าง
ทำไมนอนไม่หลับเราก็แบบว่า
จบเกมแรกเดี๋ยวพี่จัดเปิดให้โหวตแล้วนี่ครับผมนะ CGGG ครับผมนะดีมบูโมโม
ต้องเล่นเกมอะไรไป ต้องไปดูหนังด้วย
ก็นี่ไงเล่น
วองก้าและฮาร์ดี้ครับ
Free Fire เนี่ยนอนไม่หลับเนี่ยมันจบเร็วเกินต้องอีกโดดอีกโดดอีก
เออ
อ่ะต้องรอดูครับผมนะว่าฟอร์มจะเป็นไงขอฟอร์มติด
โดดเออ นอนรอดูหนังนอนไม่หลับ
top อะ
ช่วงนี้นี่พอผม
top ห้าครับผมนะได้
มาสตรงสตรีมนี่มีคนเข้ามาแนะนำ trick การเล่นเยอะ
อ้าวคุณ
นะครับผม
แยะเลยนะ
คุณ stream แล้วด้วยเหรอ
นะขอ top ห้าขอ top ห้าแล้วกันครับวันนี้
เออ มีคนเข้ามาแนะนำ
อ๋อ
trick การเล่นเยอะแยะเลยผมโอ้
อืม
ครับผมนี่ฮะจับนี่
ต้องขอบคุณมากจริง
ครับผม
ฮะเป็นวองก้าครับ
ผมบอกเลยตรงนี้นะแบบเข้ามาช่วยสอนยงสอนยิงนี่ผมบอกเลยว่า
เออมันสอนมันสอนเขาผ่านคำพูดได้ด้วยเหรออะไรแบบ
เขาอยากให้เล่นทุกคนครับผม
ใช่สอนได้เขาบอกว่าไม่พี่ต้องเล็งแบบอย่างอย่างนี้
เนี้ย
trick อย่างนี้ไปลองมาแล้ว
อืม เป็นไงแม่นขึ้น
ไม่โดนเลยเหมือนเดิม
เออก็คือมันสอนผ่านคำพูดกันไม่ได้แหละ
ดีบูตั้งใจจัดไปฮะ
ครับผม
ดังนั้นใครอยากเป็นโค้ชตัวต่อตัวก็ติดต่อคุณต้าไปได้นะครับโดยเฉพาะผู้หญิง
อ่า
เนาะก็จะก็จะชอบเป็นพิเศษแหละ
ใช่ใช่ใช่
แบบตัวบางกรอบบางกรอบหน่อยอย่างเงี้ยชอบชอบแหละ
ครับผม ครับผมตรงนี้นะมีคนเดียวตอนนี้
ครับ อ่าใช่เหรอ
ครับผมตรงนี้
ทำไมเราเราซื่อสัตย์อ่ะ
ฮะ
ทำไมเราซื่อสัตย์อ่ะ
โอ้ยผมเห็นพี่ไง
โอ้เออถูกถูกผมคนซื่อสัตย์ก็เลยแบบเนี้ยอ๋อ
ไม่ไม่ไม่ผมเห็นที่พี่โดนมา
อืมก็เลยแบบไม่ไม่ชอบใช่ไหม
เออใช่ใช่
นี่เราเข้าเล่นเกมแล้วเนี่ย <laughs> เมาส์กันมา
เขายังอยู่ในเฟสฟาร์ม
เมาส์กันมาเป็นนาทีแล้วก็ดูเขาฟาเฟิร์มไงอ่ะดูฮะปนก๊อต
เออ
เก็บของไหมไม่เก็บด้วยพอจะภาคยิงด้วยบางก๊อต
เนี่ยเป็นไงเนี่ยพอมาว่าอย่างเงี้ยดูแปลกๆตรงนี้
ทำไมเขาไม่เอาเดทลงครับเดทเด่นสุดใน CGGG แล้วเหมือน
ใช่
ดู
เอ้ย
จะมี
วง
เก็บ
ปัญหาใน
เกมเหอะ
ไหนไหมแต่วิถ้าไม่เก็บด้วย
ทีมเล็กน้อยครับตั้งแต่เมื่อวาน
นี่ผมเจอมันนะ เอ็มเอส
ดูใช่เหรอ
นะ
นะครับเหมือนจะมีปัญหากันเล็กน้อยครับแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ผมซี จี จีจี ผมบอกเลย
ครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณน่ะคุณยังเคยถูกไง
ถ้าเกิดแบบ
นะครับ ไม่เป็นไร
อ่าผมอุ้ยอันนั้นถูกมันมันต้องถูกอยู่แล้วพูดงี้ดีกว่า
เดี๋ยวรอดูฟอร์มครับเดี๋ยวรอดูฟอร์มวองก้าครับผม
โอ้โหนะอีวอมาแรงเกิน
สำหรับการแข่งน่าจะเป็นแมตช์แรกนะครับผมนะ
ช่วง ช่วงนี้นี่เต็มหน้าแบบหน้าเพจ Free Fire Sport เทียไปหมดเลยนะ
น่าจะเป็นเกมแรกของวองก้าใน การแข่งขันซีซั่นนี้นะครับผมไม่
ทำไมอ่ะ
ทีมผมเนี่ยที่แบบว่าเวลาผมไปคอมมงคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
รวมแบบห้องซ้อมหรือว่าอะไรนะ เฉพาะการแข่งขันเนี่ยนะครับผมนะ
อ่า
เออพี่ครับช่วยอย่าเจิมทีมนี้ด้วยนะครับผม
เดี๋ยวต้องรอดูเดี๋ยวต้อง
อ่า
ผมขอร้องอะไรตรงนี้
รอดูฮะ
เพราะเราเจิมแล้วเราผิดใช่ไหม
อ่า
อืม
คิดดูขนาด
เล่นยากเดี๋ยวต้องรอดูฮะ
เค โอจี เหลือสี่คนน่ะ
ครับ
โรบินูเหลือคนเดียวอ่ะ
อืม
จะได้แชมป์อยู่แล้วยังไม่ได้ให้ตายเถอะ
เอา ดวงชะตาเทพธิดาฟ้าสถิตบอกเลย
ไม่ตึงโอ้โห
เออ top form จัดๆผู้ชายคนนี้
ไม่ ตึงไม่ได้นะฮะ
เป็นอะไรที่พูดกันยาก
จะบอกว่าไม่ตึงไม่ได้นะครับวันนี้นะพี
มันเป็นอะไรที่พูดยากต้องให้เธอแก้
อ่า
ซี อย่างเงี้ยนะครับผมนะ
มีต่อไหม
ไม่มีจำไม่ได้ละมันมันเริ่มด้วยอะไรอย่างวะ
โอ้โห เดี๋ยวจะตีมือให้ด้วยมือไหนพิมพ์เนี่ยบอกไม่ตึงเนี่ย
แป๊บนึงนะ คิด
นะครับ
ดูในเก
เอาไว้ว่า
ผมนะ
มดีกว่า
ต้องใช้
อี โว อย่างเงี้ยตึงไหมล่ะนะครับ
ใช่แน่ๆนะ
อ่ะดูวงดูวงดูวงเป็นไงคุณด้า
เค โอ จีอย่างเงี้ย
เออวงเกมนี้สวยอยู่เหมือนกันครับ
โอ้โห
อืม
โอ้โหนี้ผมว่าพี่มาสกิไม่ก็พีกอะ
อ่ะวงถือว่าสวยครับสำหรับซีจี ดีจีครับผม
ครับ
สองที่นี้แหละ
วงถือว่าใช้ได้ครับแล้วใกล้ๆมี
ที่วงจะหนีถูกไหม
ที่วงจะไป
ทางด้านของเค โอจี
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมดูผมทายว่าวงหนี
ครับผมซ้ายมือมีเซเว่นสปอร์ตครับ
ครับผม
ผมว่าเดี๋ยวเนี่ยวนๆมาเนี้ยแถวเนี้ย
ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ฮะ
อ่าเหนือพีคแหละก็พูดสิ
เออเหนือพีค
<laughs> ท่านผู้ชมเขาไม่ได้เห็นไงก็พูดสิ
น่าจะวนมาแถวนั้นแหละผมว่า
อ่าคุณไบร์ทตอบว่าไปเหนือพีคนะ
อืม ไปเดี๋ยวพีค
พี่เดชไปลงอ่างครับ
ผมว่าไม่พีคก็พี่มาสกิแหละตรงนั้น
น่าจะ stream อยู่มั้งนะ
ตบดังฟุบเลย
ครับผมเรียบร้อย
คุณเลือกคุณเลือกได้อันเดียวพี่มาสกิหรือว่าพีค
นะครับผมนะไม่น่าลงอ่างนะแต่คิดว่า
ไปพีคสิ
เราเปิดไปก่อนนะผมนะสำหรับโรบินครับผมแล้วน็อกได้ไหมเลือดเหลือหนึ่งครับผมนะสำหรับไมทีเอสแต่โดนเจาะอย่างนี้ไม่น่ารอดและเรียบร้อยผมนะเป็นน็อกของโรบินและน่าจะเก็บงานไปไม่ยากครับ
โอเคไปพีคไปพีคก่อนแล้วไมเทสโดนเคาะตรงนี้ไปก่อนครับโดนไล่หลังมาหมดเฟดฟาร์มก็เริ่มยิงกันไปครับ ลูกผู้ฟาร์มมานานมากครับฟาร์มจนจะหมดวงแรกอยู่แล้วครับแล้วเก็บตรงนี้โรบินสามารถเคาะหน้าไมเทสเก็บไปได้ครับ เจอซาคิวก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ต้องเร่งแต่เอาเขาตายแล้วเพื่อน
ยังไงครับคุณผู้ชมครับผมนะอ่าเหมือนจะกดทางด้านของโครโนชุบครับ
โอ้โห เอายังไม่ตายหมดใช่ไหม ก็เลยต้องยิงใส่โคโนเข้าไปนิดนึงก็เห็นว่าตายแล้วหนึ่งคนแล้วยังจะยืนยิงอยู่อีก
เอาครับผมชุบได้ครับผม
ยังยังเฟอร์เวอร์จะไม่เกิดขึ้นนะตรงนี้
อืม
โอ้โหดวงชะตายังไม่
เอฟดับเบิลยู ยังคงรอดไปได้อยู่นะ
ยังยังชุบได้อยู่ใช่ไหม
ขาดครับแล้วโดนสวนมาครับโรบินครับผมแล้วปักไอ้บอลไปก่อนแล้วโรบิน
โอ้โหแล้วดู กีฬาแต่ละคน
ครับ
โดนน็อกคืนฮะ
เขายิงเข้าเป้าเลย
ครับผม
เมื่อสักครู่เป้าอยู่ไหนก็อยู่นะเจอซาคิวอันดับสิบเจ็ดนะมีร้อยสี่สิบคะแนนครับต้องเร่งผลงานอยู่
เอาละครับผมนะเจอซ่าคิววอลแรกเจอกับเอฟดับเบิลยูอี Sport ครับผมและเหมือนจะชุบได้เหมือนกันฮะ
เอฟ ดับเบิลยูตรงนี้โดนกลับมาเหมือนกันเจอซาคิวน็อกดาวน์ลงไปหนึ่งคนนะ
อ่ารบกวนใครก็ได้อ่าบริจาคยาให้ไมทีเอสทีครับ
แลกไปคนละหนึ่งน็อกแล้วดึงกันขึ้นมาได้ครับผม
ครับผม
โอ้โหตรงนี้นี่คางเหลืองเลย
พี่ซันไม่ได้เล่นฟีฟ่าไม่ได้เล่นเลยครับแล้วน็อกครับผมนะบัตบัตทีเอสครับผม
แล้วโดนอีกแล้วฮะจังหวะที่เคลื่อนย้าย position แบบนี้ครับโดนหน้าบาบาทีเฮดยิงคอไปเอายืนชุบอีก
แต่เหมือนจะตึงได้อยู่โหดวงแกแข็งจริงๆฮะ
ยืนชุบแล้วพาเพื่อนถอยออกไปก่อนครับจังหวะนี้
เขาดูยิงเหมือนยิง
เอาครับ เอฟ ดับเบิลยู ครับผมนะกับเจอซ่าคิวฮะ
ไปลองเล่นมาแล้ว
เป็นไง
ยิงแลกกันไปครับคนละทีสองทีครับ
มีไหมปืนมังกรเนี่ยปืนมังกรเนี่ยมีไหม
ฮะ ตอนนั้นซื้อไม่ทัน
อ๋อ
ครับผมยังเสียดายอยู่เลย
เล่นขอปิดแชทคนด่ากันนะไม่ด่าทีมไม่ด่ากันนะครับ
ก็ยังเก็บไว้นะน้อย
เออน้อยจนมีแต่น้ำตานะ
ผม มีปัญหาอะไรทักแชทส่วนตัวไปนะฮะ
มีแต่เพลงไปละ
ไม่รู้ต้องทำยังไง
อย่ามาพิมพ์ด่าใน
ครับ
stream นะฮะ
อันนี้ไม่ทองคำมัน ฮัลโหล
บอกแล้วคุณเนื้อเพลงอะไรบอกผมตอบได้หมดแหละคุณอย่าไปเล่นอย่างงี้กับซีน่านะตรงนั้นไม่ฟังเพลงวันวันฟังแต่ธรรมะ
ครับผม
อืม
กูทุกวันนี้ก็ไปนี่นะโมอย่างเดียวนะ
ใช่
เออเหนียวหนึบเหนียวหนึบเลยนะ
ท่อง ท่องอย่างเดียวนะโมนะโม
เออครับผม
อะไรนะอะไรนะ
แต่เมื่อวานเขาบอกเขาฟังเพลงฮิปฮอป
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่ใช่เขาบอกช่วงนี้เขาฟังทูพี
เขาสับสนหรือเปล่าแหละไอฮิปฮอปอะสับสนหรือเปล่า
<laughs>
เขาคิดว่ามันเป็นต้นฉบับเพลงแหล่หรือเปล่า
เกมเท่าไหร่ครับพี่อันนี้เกมแรกเลยครับแล้ว
อ๋อหมายฮิปฮอป
เออ
CGGG ครับผมนะ
ไทยอย่างงี้
เออฮิปฮอป
ยึดตรงบ้าน L กับบ้านโรงพยาบาลครับ
อ่าไปแบบไปเชิงแหล่แล้วตรงนี้
เอออาจจะสับสนหรือ
โอ้
ที่เราค่อนข้าง
เปล่า
สรุปนี่ตอนแรกนึกว่าแบบอ่าเป็นแรปเปอร์แบบอ่าเป็นยัวบอยดีเจ
สวยครับนี่ฮะดิมบูฮะ ต้องดูฟอร์มของวองก้านะครับผม
อ่า
อะไรอย่างงี้
นะว่าวันนี้จะโชว์
ถูกต้อง
คนนึงเป็นทูพี
ฟอร์มเดือดแค่ไหนเรานี่ครับผมแล้วเรายิงเอส
เออจริงๆไม่ใช่ทศพลหิมพานต์เลย
ดับเบิลยู ครับ ยิงกดยับยับ
ครับผม
ไปหาเลยเอายิงคอตรงนี้ไปซี
เอาสักหนึ่งน็อกไปครับวองก้าวองก้ายิงไม่โดนครับผมเราโดนสวนมาเกือบตายแล้วบารอนได้เอฟ
จี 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 ฮะ ตอนนี้เอฟ ดับเบิลยู ครับทางหน้าบาลอนสวนกลับมาด้วยอย่าลืมเอฟ
ดับเบิลยูครับผมบารอนครับ
ดับเบิลยูตอนนี้เขาติดอยู่ตรงกลางนะทางด้านหน้าเป็นทางด้านของเจอไซคิวทางด้านของ CGGG ครับยิงคอไปแล้วบริเวณนั้นมันเป็นป่ากว้างด้วยไม่มีที่กำบังอะไรเท่าไหร่ครับนอกจากทางด้านต้นสนที่บังพวกเขาอยู่สองสามต้นเนี่ย
เจอซ่าคิวมาข้างหลังครับผม เอาครับเดี๋ยวต้องดูครับผมนะว่าจะไปยังไงเสียดายจังหวะวิ่ง
ครับผม
จังหวะวิ่งลงเขาแล้วแล้ว
ครับ
ไม้ทีเรียบร้อยตรงนี้
ตกเขาตายไปครับไบที
เรียบร้อย
บอกแล้วว่าให้บริจาคยาสักทีนะเพื่อน
เอสครับ น็อกไปสามทีแล้วมั้งครับเนี่ย
หกล้มด้วยไอ้ที่ fall today นี่คือหกล้มด้วยลื่นลงไปไต่ผาลงไปนะนะเพื่อนต้องรีบไปชุบก่อนครับอ่าแล้วกลายเป็นว่าทางด้านเอ
แล้วเจอซ่าคิวมาขวาครับเดี๋ยวต้องดูฮะว่าจะเช็คหรือเปล่าแล้วมีการเปิดยิงกันไปก่อนเหมือนกันครับผม
ดับเบิลยูร้อยเจอซ้ายคิวมาปะทะกับซี
เอาครับผมแล้วเราเดอะครูซครับผมนะจากอีโวตมาข้างหลังแล้วเป็น steal kill จากบัสบัสทีเอสครับ
จี จี จีแทนครับเป็นทางด้านเดอะครูซ เอาตรงนี้อยู่กันหลายตี้แล้วเกิด นะโรบี้ตรงนี้เป็นทางด้านบาบาทีที่ขโมยคิวได้ด้วยครับ
โอ้โหแล้วอิมโมทัลครับผมนะน็อกครับผมตรงนี้มีสี่ทีมครับ
อ่ะล่วงไปหนึ่งครับผมอิมมอร์ทัลตรงนี้ได้บาบาทีเอสไปนั่นเองครับผมตรงนี้ปัญหาเกิดแล้วคือไม้ทีเอสเนี่ย
โอ้โหแล้วเจอซ่าคิวโดนครับผมซวยไปครับแล้วเด็กหลงครับผมนะได้อิมโมทัลไปครับ
อ่าผมรบกวนว่าหลังจากเล่นเกมไปเนี่ยไปรับเภสัชซะครับผมยาเยอะนี่ไม่มีสักกล่อง
แล้วไมเทสไป steal kill อิมโมทัลครับ
โอ้ยแต่ไม้เทียยังสวนกลับได้ครับส่วนทางด้านฮิมอทอลไปขโมยคิวแล้ว เอส ดับเบิลยู
โอ้โห เอฟ ดับเบิลยู แกร้ายจริงครับผมนะไม่ได้ยิงน็อกแล้วโดนบารอนครับผมระเบิดเต็มหน้าครับ
ขโมยมาได้สองคิวแล้วครับไอ้สองคิวที่เกิดขึ้นในเกมแต่ว่าด้านบารอนเอาบาบาทีเฮดลงไปอีกแล้วฮะ
ครับผมบ้าบ้าปล่อยผมนอนไปเถอะอ่ารบกวนครับผมที
บารอนกำลังจะแก้แค้นให้เพื่อนเหลือสองคนสุดท้ายตรงนี้ครับ
แล้วก็ตรงนี้กลางโคโนซัดทางด้านไซแต่เข้าไปช้าครับเพราะว่าเหลือแค่สองคนเจอไซคิว
เอฟ ดับเบิลยูแกไปแจ้งทางด้านของ อีโวตยิงมาสองตัวครับแล้วแกน็อกสวยๆตรงนี้ครับผมนะอาร์
ไม่มีอะไรจะเสียตรงนี้บารอนไปเก็บทางด้าน
อาร์ทีเอส ครับ
อาร์ ที เอช มาครับทางด้านของไมเดพยายามจะชุบบา อาร์ ที เอชขึ้นมาอยู่ครับตรงนี้ไม่รู้จะชุบขึ้นมาได้หรือเปล่าไมเด
ยังไงครับผมนะเหมือนจะต้องดึงกันก่อนหรือเปล่าครับไม้เลือดเหลือยี่สิบครับผม
เลือดน้อยกันทั้งสองทีมเลยครับตอนนี้บารอนสามสิบเอ็ดไปเก็บบาบามาหายไปก่อน
แล้วบารอนน็อกบัตบัตทีเอสครับผมหูยเอาเรื่องแล้วเก็บงานเรียบร้อยครับ
บาบาหายไปแล้วไม้เอายิงตรงนี้เรียบร้อยครับเจอไซคิว
แล้วเจอซ่าคิวโดนสวนเรียบร้อยครับผมแล้วจบไปอันดับที่สิบสองครับ
บาบาจะเอาให้ผมไปทีทุกทีตรงนี้
แล้วอี
คือตายไม่ตายก็เหมือนตายครับดูจากเลือดตอนนี้ของเอฟ
โวต e Sport ครับผมนะมุ่งหน้าใส่ทางด้านของเอฟ ดับเบิลยู e Sport ครับแล้วเรายังกลับไปที่เดิม
ดับเบิลยูไม่มียาสักกล่องเพื่อน
แบบพ้นกะโหลกม่วงมามันเจอเสือขาวครับเดอะครูซเอาไง
ได้ครับ แต่เหมือนแกจะเสียไปคนหนึ่งนะฮะ
เขาเพิ่งเสร็จศึกมาเลยนะ
น่าจะต้องใส่อะไรอย่างนี้
สำหรับเอฟ ดับเบิลยูครับแล้วมาครับโดนเต็มๆฮะ
ยู เอ วี deploy มาเห็นจุดด้วยเอาสักทีหนึ่ง
โดนเต็มๆแกต้องเปิดก่อนครับผมแล้วสำหรับเดอะคูดครับ
ยิงไปกลางโคโนด้วยเดอะครูซนี่มา
แกบอกว่าแกแค้นครับ steal kill ไปสอง kill เหรอ
มาคนเดียวเนี่ยตอนนี้สเกลคนเดียวก่อนนะเนี่ย
ตามมาตามมาอยู่
โอ้วันนี้เด็กหลงลงด้วยอะ
บังอาจขโมย kill ไปสอง kill เหรออีโวตบอกมา
ครับผม
เด็กหลงลงแล้วจะเข้าไปเล่นตรงนี้ครับเราดูอาตัดสองจอให้ดูเลยว่าทำไมมันพรีเมียมขนาดนี้
มานี่มานี่อีโวตบอก โอ้แล้วมุมนี้สวยอะคุณผู้ชมครับ แล้วแบงค์แบงค์จะไหวหรือเปล่าครับผมนะอีโวตกำลัง
รักแลมโบ้นั่นเอง
รักแลมโบ้แล้วรอเข้าชาร์จครับนั่นเอส
จะเข้าทำครับผมนะแล้วชาร์จสามคนครับ
ดับเบิลยูตอนนี้เหมือนสิงโตที่อยู่ในกรงนะอีโวกำลังจะเข้าไปล่าครับ
เอฟ ดับเบิลยูกำลังจะโดนตั้งรับครับผมนะจะรับได้แค่ไหนต้องมาดูช็อตนี้ครับผมเดอะเกตเข้าไปครับ
เปิดทางด้านโคโนตรงนี้ไอวอลที่กลางกันไปแต่ว่าฝั่งข้ามยังไม่เหลือยาให้แล้ว
เดอะเกตเปิดไปก่อนแล้วน็อกสวยๆครับผมนะแล้วเรียบร้อยครับผมนะเคลียร์โคตรไวฮะ
นี่มันชาร์จสังหารหมู่ชัดๆว่า อีโวเข้ามาเก็บแล้วบีบ เอฟ ดับเบิลยู จบอันดับสิบเอ็ดเลย
จบสิบเอ็ด ครับผมนะสำหรับเอฟ
เงียบจ๋าตรงนี้จังหวะเข้ามาครับยังไงก็ต้องเข้ามาแล้วตรงนี้
ดับเบิลยู Esport นี่ฮะคือการ คือผลงานครับผมนะที่ไป
คือทุกสิ่งทุกอย่างมันมันโดนอนาจารแล้วเพื่อน
steal kill เข้ามาฮะ
น่าจะไว้ผมใหม่ๆเอฟดับเบิลยู
ไปขโมย kill เข้ามาเข้ามาแก้แค้นคืนหายทั้งตี้สำหรับเอฟ
นี่ก็ ชีวิตใช้คำว่าอ่ารันทด
ดับเบิลยู ฮะ
จริงๆน่าจะไปแบบออกคนๆอะไรอย่างงี้
เออ
โอ้โห
ถูก คือไม่เหลือยงเหลือยาไม่เหลือ
อีโวตเหมื
ไมทีเอฟเนี่ยโดนแล้วโดนอีกโดนแล้วโดนอีกชุบขึ้นมาเนี่ย
เดทไม่ได้ลงครับวันนี้เป็นวองก้าครับ
บาสบาสเนี่ยไอ้คน
วันนี้เป็นวองก้าแทนครับผม
เออพอกันทั้งคู่อ่ะผมบอกเลย ตรงนี้นะ
แล้วทางหน้าเจอซ่าคือพลีชีพเลยครับเมื่อสักครู่นี่คือกามิกาเซ่เลยเหลือสองคนก็จะเข้าไปยิงเขาให้มันได้เต็มที่เลยครับ
กับพิกาเซ่ด้วยนะ
บอกเลยแนะนำว่าลงที่ไหนเนี่ย
อืม
อ่าแข่งแผนที่นี้อีกรอบเนี่ยเปลี่ยนที่ลงนะอย่าเยอะที่หาไม่เจอสักกล่อง
หลบเจอซ่าคิวไว้ด้วยก็จะเป็นดีครับเจอซ่าคิวจะพร้อมจะพลีชีพจริงๆอ่ะเดี๋ยวแนะนำรายการคนคัดคนคนให้ครับ
ไม่เป็นไรครับเราเราเคารพการตัดสินใจอยู่แล้วครับผมนะ ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี คือเขาตัดสินใจไปแล้วครับ เราก็ต้อง
อ่า
อ้าวเอฟ
เคารพครับคุณผู้ชมครับผมนะพี่ตันไม่
ดับเบิลยูนะครับ
เขาบอกว่าถ้าคนดี
ไม่อยากให้ทุกคนมาด่ากันว่าเฮ้ยแบบปัญหาทีมหรือว่าแบบทะเลาะกันแบบเลยไม่ได้ลงอะไรเงี้ย
ทีคู่ ครับผมอ่ามันก็จะ ครับผม
นะครับพี่ตันอยากให้
อ้าวทำไมอ่ะ ทำไมไม่ไม่อยากรู้อยากรู้อยาก
เราเราต้องเชียร์ต่อไปอ่ะคุณผู้ชมครับคือเขาตัดสินใจแล้วอ่ะ
ก็คนดีมันจะไม่มีฟอง
ทำไมอ่ะอ๋อเพราะว่าเราเราคนดีใช่ไหม
นะครับ คือเขาตัดสินใจไปแล้วนะครับ
มันต้องแบบคนดีมันจะไม่มีมันมันต้องรำคาญ
แต่เสียดายที่ คือเราเห็นฟอร์มฮิวก๊อตไปแล้วพี่ตันแอบเสียดาย
ผมมาคนดีไม่มีฟอง
อืมโอ้ยคนประจำเลยทางระดับเอฟเนี่ยคนตลอด
นิดนึงนะ เราเห็นฟอร์มฮิวก๊อตไปแล้วผมฮิวก๊อตค่อนข้างที่จะ
แล้วคนทำไม
อ้าวให้ฟอร์มมันเข้าไปผสมกัน
ลงแล้วเล่นดีเลยครับ แต่วันนี้วองก้าจังหวะยิงยังยังอาจจะแบบยังไม่
ชอบชอบคาร์บอนไดออกไซด์
มันยิ่งคนมันยิ่งมันยิ่งไม่ซ่าไม่ใช่เหรอ
คมนะ เพราะว่าได้ยิงฟรีเอฟ
เออแต่เอนี่ต่อให้คนไม่คนยังไงก็ซ่าอยู่แล้ว
ดับเบิลยู ไปก็ไม่ตายครับ ยิงแทบจะไม่โดนเลยครับ
ครับผมซ่าเหมือนกันนะตรง
เพราะว่า
นะครับผมนะแต่
นี้เลย
ถูกอันนี้คือเอโคราชนะมาลงไอทีมอร่อยซ่า
เดี๋ยวต้องรอดูฮะต้องรอดูต้องให้โอกาส
ครับผม
ชื่อนะ
สำหรับวองก้าครับอาจจะโชว์ฟอร์มก็ได้นะ
เกี่ยวกับปอมออกไปแล้วตรงนั้นเรียบร้อย
ตายเลยปะกระปอมอ่ะ
ครับผมนะ
อ่าครับผม
แต่คือเราได้เห็นฟอร์มของฮิวก๊อตไปแล้วค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับสำหรับฮิวก๊อตนะ
ตายแหละถ้าขึ้นสีแดงมาขนาดนั้นตายแหละ
ถามไงยืนยันอาการก่อน
ขอบคุณหนึ่งพันดวงครับผม สองพันดาวได้เสื้อถูกต้องฮะ
เอออาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับตอนนี้ผมบอกเลย
หมายถึงเกมนี่แหละหมายถึงคนที่โดนยิง
ขอบคุณมากครับผม
อ่าครับผม
ส่งให้ครบ สองพัน ดวงจะได้เสื้อหนึ่งตัวครับ
เปิดช่องให้เล่น พี ซี ตรงนี้นะราชันเอาเลยที่เข้าไปหลบหลังทางด้านเสาไฟก่อนครับ
ครับผม
โดนเคาะจากระยะการรักษาคูเอ็ก
น้องสาคูน็อกออเรดี้ไปฮะ
อืมโอเคมาก
ครับ
ทางด้านเอาเลยดี้เฮดช็อตนะเมื่อสักครู่อ่ะเออยอมแหละ
ยอมแหละ คือผมก็อยาก
ขอบคุณมากครับผมสำหรับพันดวงครับผมขอบคุณครับ
ไปนั่งดูอยู่ ว่างๆเนี่ยอยากรู้เหมือนกันว่าแบบเออเขายิงยังไงทำไมยิงเก่งบางทีอยากไปนั่งดูอยู่บูธแคมป์นักกีฬาเหมือนกันแต่ก็
ธนพิพัฒน์ถึงสองพันหรือยังเอ่ยถ้าถึงแล้วเดี๋ยวพี่ตันจะทักแชทส่วนตัวไปตอนลง stream นะเ
ครับ
กลัวจะไม่ได้กลับบ้าน
พราะพี่ตันจะไปเอาชื่อที่อยู่ครับผมนะเบอร์
ทำไมอ่ะ
น่าจะโดนดัก
โทรอะไรเงี้ย
อ๋อเดี๋ยวเขา
ฟาดตรงนั้น
อ๋อนึกว่าเขาชวนนอนค้างอะไรอย่างงี้ชวนเป็นนักพากย์ที่ร้าน
นะครับจะรวบรวมทั้งหมดแล้วก็จัดอันนี้ทีเดียวจะจัดส่งทีเดียวนะครับ
เออไม่ใช่แหละแบบว่าเจิมทีมผมนะเขาใส่ให้เขาทีนึงครับผม
ขอบคุณมากครับ ธนพิพัฒน์ส่งมา
ตั้งให้วอลก่อนครับตรงนี้อ๋อแล้วเล่นไปขึ้นทางด้านบนแบบนั้นเลยครับตัวเอ็มจีนี่ผมไม่ไม่ได้มีโอกาสพากนานเหมือนกันครับกลับมาในอาทิตย์นี้ครับเอ็มจี
อ่าธนพิพัฒน์เหลือประมาณสี่ร้อยดาวครับ เหลือสี่ร้อยดาวตอนนี้ส่งมาพันหกนะอีกสี่ร้อยวันนี้วันสุดท้ายนะ อีกสี่ร้อยสี่ร้อยครับ
เอ็มจี นี่ช่วงนี้เริ่มกลับมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ไม่เอาเสื้อได้เข้าแคนครับสอง
ครับผม
แล้วมีคาราเมลด้วยครับอยู่ทางด้านหน้าครับ
พันดาวสาขาหนึ่งครับ สาขาหนึ่งหนึ่งสองสามสี่เลือกได้ครับ
น่าจะเป็นสองตี้ที่รอปะทะกันอยู่ครับคาราเมล
แต่นั้นเอาเสื้อก็ได้นะเสื้อสวยนะ
เอ็มจีล้อมไว้ครับส่วนคาราเมลอยู่ในบ้านจะพูดว่าได้เปรียบเต็มที่เนี่ยก็ไม่ไม่ได้ฮะเพราะทางด้านเอ็มจีแกล้อมไว้หมดแล้วยิงทะลุไว้วอลตรงนั้นด้วยโดรนนั่นน่ะ
แถมแมสด้วยนะครับ ขอบคุณสองร้อยดวงนะครับผมอีกสองร้อยไป ธนพิพัฒน์อีกสองร้อยเป็นครบสองพันไป
ช่วงนี้คาราเมล
จะได้เลือกครับอยากได้อะไรก็เลือกเอา
หลังจากผ่าน pre-season มาเนี่ยเขาเปลี่ยนสไตล์การเล่นเลยครับ
อยากเข้าแคนก็เลือกอยากเอาเสื้อก็เลือกนะครับผมนะจะได้มี
คาราเมลในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีปัญหาครับผมว่า
choice ครับอีกสองร้อยนะฮะขอบคุณมากครับ แล้วเปิดน้องๆจากคาราเมลตรงนี้ครับผมนะเอาเลยครับแต่ชุบแล้วดีครับสองน็อกจากคาราเมลสวยๆครับคุณแพ็ค
ยิงปุ๊บยิงปุ๊บเจอใส่ปุ๊บใส่อย่างงี้ใส่ใส่ไม่สุดครับผมนะตรงนี้คาราเมลบอกใส่สุดแล้วตรงนี้
สองตัวเลยครับแล้วตัวเองกลางโคโนด้วยกันว่าเอ็ม
เกอร์ครับ โอ้แกคมจริงๆครับผมนะ
จีไปเลือกที่จะถอยนะแล้วน็อกดาวน์สองแบบนั้นนะ
นี่ครับเอ็ม จีมาชิดบ้านนะครับผมนะเป็นซาบอสเนียนๆอยู่ข้างในแล้ว
มีโอกาสได้ชาร์จอยู่เหมือนกันครับตัวของทางด้านคาราเมล
อุ้ย
เดอะเก
เอา
โดนสติลไป
ตครับผมนะน็อก
โดน
สอง
เอ็ม จีเหมือนเดอะคูดครับผมได้เหมือนอีโวจะมาข้างหลังข้างบนครับแล้วตรงนี้เคลียร์เรียบร้อยครับ
สองตัวเลยเดอะเกตสติลคิวตรงนี้ได้ไปสองคะแนนเฉยเลยฮะ คาราเมลออกแนวป้อแต่ว่าไม่ได้ครับตรงนี้ไม่ได้จีบไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
โอ้โหเอาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ผมบอกเลยว่ากำหมัดนะตรงนี้
เอ็มจีคนสุดท้ายครับผมนะเป็นบา
น็อกไปสองกำลังก็ใส่อีกสองที
โอ้โหเสีย damage เป็นแสนแขนไม่ได้จับครับตรงนี้คาราเมลวิ่งมาเคลียร์เลย
จูครับ คนสุดท้ายครับคาราเมลโดดมาแล้วยังไม่โดนแล้วโดนสวนมาเรื่อยเหลือเจ็ดครับแล้วโดดมาแล้วโดนบาจุกสวนแต่ไม่ไหวครับยิงไม่ทันครับผมนะจบไปครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยต้องเอาให้ได้เนี่ยบาจูเนี่ยแล้วคาราเมลจะโดนเองด้วยครับโดนเองด้วยแล้วกำลังจะเสียคิวหรือเปล่ายังมีคนตามมาช่วยรับทันเป็นแมนบูฟก็อต
เอ็ม จี ฮะ
อ้าวเรียบร้อยเอาอีกแล้ว
ครับ อ้าว ทางหน้าเดอะคูดขโมยคาราเมล
โอ้โหแล้วนี่ครับผมนะอีโบ
เออไอเด็กคนนี้มันทำไม่ถูกนะ
วิ่งยิงยับยับครับคุณผู้ชมครับสำหรับอีโวเกมนี้ขอบคุณหนึ่งพันดวงครับผม
เออทั้งเดอะเกตทั้งเดอะคูดเลยสองเตอร์ตรงนี้ขโมยไปสองคิวสามคิวด้วย
ขอบคุณมากครับเอาเถอะครับ
เออคนเขากินเขาลงงานไม่มงไม่มือหมดเลยนะเพื่อน
จริงๆครับผม เอาเถอะนะครับผมนะผมไม่
อืม
กระสุนก็ต้องจ่ายยาก็ต้องพันไอ้วอลก็ต้องเสีย
เอาเลยผมมาส่งให้เฉยๆขอบคุณมากนะครับผมนะแต่แต่เอาเถอะ
เออ
ไอ้นี่ไม่เสีย
ลงทุนมาเท่าไหร่
เอาอย่างน้อยก็เอา
อะไรเลย
ใช่ลงทุนมาเท่าไหร่แล้วมาตื่นมาจอยตั้งแต่เช้าเนี่ย
เสื้อไปสักตัวหนึ่งนะฮะ ไม่เอาก็เอาไปเช็ดเท้าก็ยังดี
นี่หมาย
อืม
หยอกหยอกเอาไปขายต่อก็ยังได้นะครับผมนะ
ถึงเรื่องอะไร
ล่าสุด
ขอบคุณมากครับ
น่าจะหุ่นยนต์แหละ
ตื่นมาสอง เออ
เอาเอาเถอะเอาเถอะนะ
บอกแต่เช้าไม่ได้เลยเนี่ย
เออน่าจะหุ่นยนต์แหละตรงนี้ผม
นะครับ อย่างน้อยก็สักตัวหนึ่งฮะสักตัวหนึ่งก็
หุ่นยนต์คืออะไร
อ่าหุ่นยนต์
ยังดี นะครับขอบคุณมากนะครับผม
อ๋อออกแนวแบบ
อ่าหุ่นยนต์
พูดเออพูดเนิร์ดนิดนึงพูดเนิร์ด
ครับผม
เอาว่ะของจริงว่ะของจริงว่ะ
เออวันนี้เราดูเฮฮา วันสุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์กันต้องอย่างนี้นะฮะ
ครับผมโหวัน
ครับผม
อันนี้เป็นวันสุดท้ายของฤดูหนาวด้วยนะทุกคนนอกจากจะเป็นวันสุดท้ายของเดือน
นี้มาเดือดวันนี้มาเดือดครับคุณผู้ชมครับ
เออผมว่ามันหมดตั้งนานแล้วแหละ
กุมภาพันธ์ เฮ้ยคุณตามฤดูกาลปฏิทินของโลกเนี่ยมัน
เกมแรกใครแชมป์เกมแรกซี จี จี ครับผมเกมนี้แหละฮะ
มันเพิ่งหมด
ประเทศนี้เคยมีอะไรนอกจากหน้าร้อนด้วยเหรอ
เกมแรก
เดือนหน้าเริ่มหน้าร้อน
เราออกตัวแรงเกินไปปะ
ครับผม
น่าจะแรงแหละเนี่ยอันนี้เพิ่งเกมแรกครับยังมาทัน
ผมนึกว่าเริ่มมาหลายเดือนแล้วนะ
แต่จริงๆนอกจากประเทศไทยเนี่ยนอกจากหน้าร้อนยังมีอีกหน้าหนึ่งนะ
อยู่นะครับ
อ่าไม่เอาน่ารัก
ครับแล้วซีซั่นต่อไปนะครับผมนะคือพี่ทัน
เคลเจยิงเคาะ
ได้ยินข่าวไม่ได้ยินข่าวหรอกเขาประกาศไปแล้วครับผมนะว่าซีซั่นหน้า
เคลเจยิงเคาะนั้นเซเวียไป
จะรับทีมที่มาจาก
ให้ปอนก็เจ็บไป
ภูมิภาคทางด้านของอ่ารับประเทศกัมพูชามาด้วย
บอกเลยว่า น่ารักไม่น่ารักไม่รู้ครับแต่คนดู Free Fire น่ารักทุกคน
นะครับรับกัมพูชารับประเทศเพื่อนบ้านแต่ไม่มีลาวนะ
จริงๆนอกจากหน้าร้อนยังมีหน้านึงนะ
แล้วผมร้อยเอ็มเจ็ดเก้าจากฮาร์ดี้น็อกสวยๆครับ
หน้าหาดีนะแต่ว่า เอ็มเจ็ดสิบเก้าใส่ไปแล้วก็มีทางกับจัสติน
เอาเลยครับผมคุณผู้ชมครับผมนะ CGG กำลังจะเจอกับทางด้านของ Mindset ครับ
น็อกดาวน์ลงไปก่อนสองคนเลยจะชาร์จหรือเปล่าครับเอ็มเอสตรงนี้โดนชาร์จครับ
กำลังจะพูดครับผมนะการแข่งซีซั่นต่อไปครับผม
ผมบอกแล้วนะว่าอย่าให้ผมเจอ
แล้วซีจี
นะรู้แค่ว่าทางด้านของกัมพูชาเข้าร่วมได้ครับ
จีจีไปอ้อมหลังแบบนั้นมีจาวิทที่อยู่ค่อนข้างไกลด้วยแกรับหน้าที่เนี่ย
แต่ลาวที่ยังไม่แน่ใจครับผมนะอาจจะเข้าร่วมได้แหละเหมือนซีซั่นนี้นะครับแล้วฮาร์ดี้น็อกกันเจ็ดเก้าไปสามคนครับ
ซ้อนทางด้านหลังอยู่คนเดียวต้องรีบเข้าไปช่วยเพื่อนแล้วไปหนึ่งคนครับ แล้วโดนเอ็ม เจ็ดสิบเก้า เพิ่มด้วยสำหรับลูฟี่ซี
โอ้โหฮาร์ดี้สวยๆตรงนี้ครับเหลือคนซ้ายเป็นจาวิทครับผม
จี จี จียังคงเป็นเซียน เอ็มเจ็ดสิบเก้าจริงๆ เหลือดีมาวิทคนเดียวจะไปชุบเพื่อนสามคนยังไงให้ทันครับตรงนี้ซี
อย่างนี้สาม kill ฟรีๆครับผมนะฮาร์ดี้เปิดสวย
จี จีจี รอเก็บแต้มอย่างเดียวใส่แต้ม
เอ็มเอสโดนไปเหลือคนเดียวแล้ว
มากครับคุณผู้ชมครับ
รู้สึกผิดแล้วตรงนี้
แล้วไม่ฆ่าด้วยกระสุนด้วยนะระเบิด
โอ้โหทีมพี่ทีมน้องครับยิงซะแบบไม่
และอีธานมาปล่อยฉ่ำ
อ่ะสรุปโดน steal kill อะฮาอะไรตรงนี้
ไว้หน้าเลยฮะ
ครับผม
แหม่ลงแบบ
ยังเป็นฮาร์ดี้ที่เก็บตรงนี้ไปได้ครับ
<laughs> จบการแข่งมาต้องคุยกันซะหน่อยแล้วนะครับผมนะยิงแบบนี้ฮะสามน็อกจากเอ็มเจ็ดเก้า
ทานไปเหลือลูฟี่คนเดียว อยู่ในที่กำบังไม่น่าโดนตีคิวครับแกตรงนี้โดนหน้าสั่นไปนิดหนึ่งครับแกกดทางหน้าคนโนแต่ว่าคนโนละลายไวมากแล้วหมูหวานตามไปคอลิกเตอร์มาได้
ครับผมนะแล้วเค โอจี ครับตรงนี้ฮะ ขอบคุณสำหรับห้าสิบดาวนะครับผม เอาเลยครับ เคโอจีเอ็มเจ็ดเก้าย่อยๆไปไม่โดนมันเป็นเนินครับคุณผู้ชม
หมูหวานได้ เอ็ม วีพีไปเมื่อวานแล้วหยอดหย่อไปแบบนี้แต่ว่ามันยังไม่ขึ้นคิวทางด้านหมูหวานเก็บริกเตอร์ไปแล้วส่วนฮาร์ดี้เนี่ยก็ไปเก็บศพตรงนั้นมาครับแคปเปอร์เล่เคลจีเคลจีแกดันไว้หมูหวานกระโดดเข้าไปเล่นทางด้านหลังซามูเอลตรงนี้น็อกดาวน์ทางด้านหมูหวานมาได้แล้วหมูหวานเสียไปเลยครับจังหวะกระโดดไปเล่นนอกวงไม่รู้ว่าเสียไปหรือเปล่าเคลจีจบอันดับเก้า
แล้วฮาร์ดี้ครับผมนะเก็บงานลูฟี่ไปฮะ ตรงนี้ยังไงครับผมนะนิวเจนเอ็กเจอกับ เคโอจีครับผมแล้วแล้วซามูเอลครับผมนะน็อกหมูหวานได้ครับเหลือสามคนสุดท้ายครับผมนะสำหรับเค โอจี แล้วโดนน็อกแล้วเคโอจีจบอันดับที่เก้าครับ
เอ็น จี เอ็กซ์ ครับทีมอันดับสิบสองในตารางคะแนนสวน
โอ้โห
เค แอล จี มาแล้ว เค แอล จีเสีย
แล้วเอ็น จี เอ็กซ์ จะโดนรับต่อเลยครับผมนะเพิ่งเคลียร์เค
อันนี้คือเค แอล จี อันดับหนึ่งในตารางคะแนนนะ
โอ จี เคลียร์เค
ตารางคะแนนรวมอ่ะ
โอจี ครับ
บอกเลยว่ามีโอกาสแตกแล้ว
ตาผมไม่ได้ฝาดใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้โหขนาดจัดมากเลย
เค โอจีโดนเก็บไปครับผมแล้วนี่ครับซามูเอลอิมเนตวงไปครับ
ใช่ครับคือจังหวะผลักอะจังหวะใช้วอลผลักเขาไปเล่นนอกวงอะสวยแล้วครับ
แล้วนิวจะได้แกนน็อกจัมเปอร์ต่อครับผมโอ้โหแกยิงยับจริงๆฮะ
แล้วตรงนี้ไปกินดีหมีมาเลยฮะแคสเปอร์แกน็อกดาวน์ทางหน้าจัมเปอร์เอ็กซ์ไปอีกหนึ่งคนด้วยครับ
คนแกเหลือแค่สองคนเท่านั้นนะฮะ
ค่อยๆชุบกันมาก่อนกายนะรับหน้าที่ค้ำหน้าหน้าก็โดน damage อยู่เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
แล้วผมสงสัยดีหมีคืออะไร
โอ้โหแกยิงคมจริงๆฮะ
ดีหมีคือกินแล้วใจกล้า
นิวเจนเอ็กครับ
อ๋อ
อืมโบราณเขาว่าไว้
อ่าครับ ซี จี จี ต้องเข้าวงครับผมนะจะ move ยังไงไม่ให้โดนยิงและเพ
ครับ โดนเข้ามานี่เต็มหัวเลยครับผม
เอซี่จบอันดับแปดไปครับบนเนอร์คาเมลไปเก็บเอาวิธีมาเล่นจียังคงร้อนแรงในต่อเโดยเฉพาะแคสเปอร์ครับ
นซิลจบอันดับที่แปดเป็นโมโม่น็อกทางด้านของปอนก๊อตครับผม ถือว่าฟอร์มดีครับ CGG วันนี้ kill ค่อนข้างที่จะมีนะฮะ
น้องดาวทางด้านสาคูเอ็กแล้วก็ทางด้านจัมเปอร์เอ็กลงไปสองพี่น้องตระกูลเอ็กไกนะต้องมาช่วยเลยครับพี่ใหญ่ตรงนี้
ถือว่าเปิดที่สวยสำหรับเกมแรกครับผมนะขอติด
เอาละครับ
top ห้าครับเราเน้น top ห้าไว้ก่อนครับ
ฮุกกันมาก่อนครับตรงนี้ครับเอ็กออกมา
ลิกเตอร์
นิวจีเอ็กครับผมนะแรมซี่โดนเคาะมาตรงนี้ครับผมนะยัง
ใจมา ใจมาแล้วเพื่อนแรมซี่นะตรงนี้นะ
โอ้แรมซี่เจ็ดสิบเจ็ดครับไม่รู้แกล้มโอซาก้าเจ็ดสิบเจ็ดด้วยนะครับผมตีของแกแล้วโจนะตามมาเก็บนะแมนบูกอไปตรงนี้ก่อนครับ
จุกมาเนินล่างได้ครับผม อ่าครับแล้วโจนะน็อกทางด้านของแมนบูก็อตไปครับผมคุณผู้ชมครับแล้วสวนมาตรงนี้ครับเลเจนด์ครับ
แล้วโดนจากทิศหลายทิศหลายมุมเหลือเกินครับ
อีโวตน็อกทางด้านของเดอะก็อตครับผม
อ่าโจ้นะตรงนี้ไม่หยุดไม่หย่อนครับผม
เจ็ดทีมครับ CGG move เข้าวง
จะแซงโอซาก้าให้ได้ตรงนี้
แล้วเข้าไปเจเคลื่อนย้าย position แต่เคลื่อนย้ายเสี่ยงไปหน่อยโคโนเคอร์เนอร์ไม่มี ice wall ไม่สนเลยครับ
เรียบร้อยครับผมนะจะชนกับตี้ที่สามแน่นอนครับคุณผู้ชมครับนิวจีเอ็กโดน เคาะจากทางด้านของนี่ฮะเดลต้าเอ็กครับผม
จังหวะนี้แล้วเป็นนาเดเดที่รอดักยิงอยู่บนเนินแบบเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยจัมเปอร์เอ็กเล่นหน้าของแมน
แล้วจัมเปอร์ครับผมนะไป steal kill มาฮะ
บูกอสไปฮะ เสียไปฮะแมน
โอ้โห
ล่วงไว้อีกหนึ่งครับตรงนี้ครับแล้วดูวงครับคุณไบร์ท
ร้ายจริงๆครับ แล้วอีโวตครับผมนะกำลังจะโดนลุมฮะ
นี่นะเราไม่ได้พูดถึงเรื่องวงนะมาพีคจริงๆนะ
อืม
ยังไงครับ CGG กำลังจะยิงกับ
ใช่มาข้าง ผมบอก
อีโวตแต่ไม่จำเป็นต้องเข้านะ
ครับผมคุณบอกว่าไปเหนือพีค
ผมบอกรอบๆพีค
เนินที่เราอยู่นะ อยู่ได้ครับผมนะแต่ต้องระวังฝั่งขวาเท่านั้นเองครับผมนะสำหรับ CGG แล้วไมเซ็ตไม่ไหวจบ
โอ้โหผมบอกผมอยาก ครับผมโจ้นะ
แล้วโจดาไปขโมยเข้ามาแล้วก็เบสตายครับไปเก็บแล้วซี่มาคาราเมลจบอันดับหกเหลือห้าทีมนะผู้ชม
อันดับที่เจ็ดไปฮะแล้วคาราเมลจบอันดับที่หกตอนนี้ CGG ติด top ห้าครบสี่คน
จับตารอดูนี่จบอันดับห้าไปครับไม่น่าเชื่อว่าตัวเองมาจบอันดับห้าได้แต่ว่ายังมีเดลต้าเอ็กอยู่มีซีจี
และเราได้อันดับที่สี่ครับตอนนี้ครับผม สี่ทีมมีโอกาสแชมป์สำหรับ CGG ครับคนเหลือครบแล้ววองก้าโดนน็อกจากเดอะเกตครับ
จี จี อยู่ครับ ไมเซ็ตก็ยังอยู่หรือเปล่า ไม่เห็นแวบๆเลยนะแกเหลืออยู่คนเดียวตอนนั้นไมเซ็ตระเบิดมาแบบนี้เด็กหลงบอกเต็มหน้าซี
เรากำลังจะงัดกับอีโวแล้วฮาร์ดี้โดนแซะมันตรงนี้ครับผมระเบิดสวยๆจากฮาร์ดี้ครับ
จี จี วันนี้มาดีเหลือเกินครับส่งฮาร์ดี้
โอ้โหฮาร์ดี้วันนี้ครับผมนะ on fire จัดๆครับผม
มีทางด้านของวองก้าตรงนี้น็อกดาวน์ลงไปก่อนครับแกชื่อวองก้าใช่ไหม
แล้วโดนน็อกแล้วเดินโอ้โหแล้วเหลือคนสุดท้ายครับเป็นโมโม่ครับผม
วองก้าอ่าวองก้าครับผมวองก้าแล้วเดอะเกตเล่นกับฮาร์ดี้เดอะเกตเล่นกับฮาร์ดี้สัดเข้าไปใส่แล้วระเบิดย้อยๆมาซีจีจีจบอันดับสี่ครับ
แล้วเหมือนกันจะชุบได้หมดสำหรับอีโวอีสปอร์ตแล้วนี่ครับไม่ไหวครับผมนะโดนอีโวเก็บทั้งทีมฮะ
คือเดอะเกตเป็นคนที่เปิดไว้แต่ว่าระเบิดที่ย้อยๆมานี่เป็นของเพื่อนร่วมทีมช่วยครับแล้วเป็น quadra kill เด้งขึ้นมาที่เดอะเกตเก็บไปห้า kill แล้ว
แต่ไม่เป็นไรครับเราจบอันดับที่สี่ถือว่ามี kill ครับผม โอ้โหไอวอลมันแตกพอดีครับแล้วเขาใช้ Barrett ในการยิงครับผม
โทษนะครับคุณจะเอาสไนสองกระบอกแต่ว่าทำเป็นปืนกลไม่ได้นะครับผม
แล้วกลายเป็นอีโวตอนนี้ค้ำทุกทีมครับสาคูเอ็กไปเก็บแม็กซิมัสได้แล้วไป
CGG จบอันดับที่สี่ไปสำหรับเกมแรกแล้วเป็น quad kill เลยครับผม
ฮะเดอะเกตไปเก็บนาปอนก็มาสาคูเอ็กเอาสกอร์คิวขโมยมาที่หนึ่งเหมือนกันแล้วตอนนี้เหลือสามทีมเท่านั้นเดลต้าเอ็กบอกไม่สนแล้วตอนนี้ขอขโมยสกอร์คิวอย่างเดียวเพราะเซเวียกำลังจะจบครับ
อ่าครับแล้วนี่ครับผมเซเวียโดนลุมยิงครับผมนะแล้วเดลต้าเอ็กก็ยิงอีโวตก็ยิงคนสุดท้ายเอ็กแท็กเกอร์ไม่ไหวครับผมนะโดนไกลนะเก็บ kill ไปครับ
แล้วเหลือเดลต้าเอ็กกับอีโวตฮะ
ไม่อีโวตก็เดลต้าเอ็กผมขอเชียร์เดลต้าเอ็กไปอีโวต
ไฮไลท์จริงๆจังๆแล้วครับ
ไม่รู้พี่เจออะไรไปหรือเปล่าอันนี้
ได้แชมป์เยอะแล้วนะครับ
อืม
ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ผมว่าน่าจะมี
อีโวตได้แชมป์เยอะเกินไปแล้วครับผมนะสำหรับเกมนี้ฮะ
แล้วไปที่ทางด้านสาคูเอ็กสาคูเอ็กต้องดาวไปก่อนยิงคมอะไรเบอร์นั้นนะเดอะเกต
แบบนี้นี่ครับผมนะเดอะเกตหรือเกตบูแกนน็อกได้หนึ่งสวยๆตรงนี้ถือว่าเปิดได้ดีครับ
แล้วมาอย่างนี้กลาง ice wall แบบนี้ไม่ถูกไม่ต้องนะโดนน็อกดาวน์มาไล่ไอ้นี่ทางด้านเด็กหลงตามไปยิงโจนะก็ตามมายิงลงไปโอกาสชนะอยู่ที่ทางด้านอีวอค่อนข้างจะเกือบจะแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
แล้วโจนะผมนะน็อกแล้วนี่ครับผมนะเด็กหลงน็อกคนสุดท้ายของเดลต้าเอ็ก อย่างนี้น่าจะไม่ไหวเป็นอีโวต อีสปอร์ตแน่นอนครับผมคุณผู้ชมครับ
เหลือคนสุดท้ายย้อยๆเข้ามาเจ็ดเก้าจำเอ็กขอเล่นนอกวงได้หนึ่งคนแต่สุดท้ายเสียครับอีวอคว้าแชมป์อีกแล้ว
ในเกมแรกอีโวตเปิดสวยๆแล้วน็อกสวยๆขึ้นเหมือนกันผมนะแต่ไม่ไหวอิมเลตวงไปครับ สิบสี่ kill ครับผมนะ
again and again and again นะสเตเดียมของเกาะสวรรค์นี่อีวอไม่ให้ใครจริงๆครับ
อีโวตอีสปอร์ตครับกับ map นี้ฮะ
ก็เอาบูย่าไปแล้วครับจากทีมเดียวตรงนี้นะสำหรับทีมอีโว
โอ้โหเอ็มวี พีเป็นทางด้านของ The Get หรือ Get Boo ครับโอ้โหค่อนข้างน่าเสียดายจังหวะที่เราเจอกับทางด้านของ อีโวต นะฮะระเบิดสวยๆครับผมนะโอ้โหวันนี้ฮาร์ดี้ครับระเบิดครับผมนะ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ครับ วันนี้คือโคตรสุดครับผมนะสำหรับคุณผู้ชมแต่เสียดายที่อีกสามคนเรา ก็ได้แค่น็อกครับผมนะไม่ได้ kill นะฮะ แต่ก็ถือว่าไม่เป็นไรครับผมนะเรา kill อาจจะแบบไม่ได้แบบถึง เจ็ดแปด kill ขนาดนั้นแต่อันดับครับผมนะอันดับเราจบที่สี่เงี้ยคะแนนอันดับก็มีนะครับผมคุณผู้ชมครับคะแนน kill ก็มีประปรายนะครับผมนะไม่เยอะมากแต่ก็มีนะครับอย่างน้อยครับผมนะเราถือว่าทำได้ดีแล้วสำหรับเกมแรกครับผมนะ ถือว่าเปิดสวยสำหรับ CGGG ครับผมนะแล้วก็เหมือนเดิมครับความคมความยอดเยี่ยมของ EVO ครับส่งผลให้แชมป์อีกแล้วครับ ฮาร์ดี้โคตรสุดเลยนะครับสุดยอดนะครับ